เราจะเข้มในการดูแลตัวเอง พอๆกับการดูแลส่วนรวม
ไอ้ลักกี้มาไปคบกับใครอ่ะ
ลักกี้ไหน
เราจะไม่อ่อนข้อให้กับเชื้อโรค
เออใจลักกี้
ทองขาว
ตัวเล็ก
เออ
มันไปไหน
เออมันเลิกกัน
ๆเราจะทำทุกอย่างให้ดีกว่าเดิม
แล้วคบกับเขาคบคบคบใครกับมึง
ที่ไหน อ้าวไปคบกับใคร
เราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
มันมีแผลกะ
เออ หูฉีกเลย
และเรา จะไม่ลืมที่จะยิ้มกว้างๆให้กันทุกวัน
อ๋อ ไอ้ก็กล้าเป็นยังไงเจ๊ก่อน
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ถอยอะ
ถอยหลัง
ชีวิตวิถีใหม่
ไปทะเลาะกับเพื่อนเพื่อนบ้าน
วิถีที่จะทำให้เราผ่านไปได้ด้วย
บ้านไหน
วัน
กัน
เออ มันเข้าหากันได้เหรอ
อ๋อมันเข้าหลังบ้าน
อ๋อ
บางทีมันก็โดน ลวดหนามลวดสังกะสีอย่างเงี้ยลูก
เออ เราต้องพยายามเขาเรียกว่าพูดจะฟังมาปิดเงอะ เราน่าจะได้ ทำไมอ่ะ
อืมตามใจ นายทองขาวมาไม่สิ แวะ นายดูหน่อยสิ
อืมเต็มเลย
ไหนลูก หูเหรอ อ้าว มาดูเหรอ Shopping day <laughs> ข้าวสาร ข้าวสารให้หลาน
เรานึกว่าแม่ลืมขนมเส้น
อ้วนเอานินเอานินโอ้ ก้นหมด
เออ มันทำแค่ไปแล้วมั้ง มันครบคนตัวเนี่ย แน่นอน
พอเปิ้ลนั่นกะ มันจังหล่นกันไปทางฝ่าหลังบ้าน เอาไว้พูดลูก โต๊ะ เออโอ้โห
แล้วก็ผัก เส้น
มะละกอจากเพื่อนบ้าน ของฝากจากเพื่อนบ้าน
ข้าวแซลมอนไหม
เอาเดี๋ยวแม่ใส่เองเอาฮะ ไว้ฮะเดี๋ยวแม่จัดเอง
เออลืมไฟเนาะไม่ไปพบกันเนาะ
อืม
เปิดไฟได้แล้วมั้ย
ฮะ
เปิดไฟได้แล้ว มันต้องสองจุดด้วยไหมไฟอะ หมอ อันนี้อันหนึ่งเนาะ
อืมมันพูดก็ว่ากัน
อันนี้อันหนึ่งขอเพื่อน
เอาเอาตังค์มาซื้อมาก่อนเดี๋ยวพูดแม่เอาตังค์
ครับอย่างอ๋อกด
ข้าวสาร ทาน น้ำ <laughs> ไข่ให้หลาน <laughs> ไข่กับข้าวสาร <laughs> สบายใจ ฝนจะมา คนแก่อุ่นละ ฮะ คนแก่อุ่นละ <laughs> นินจ๋า เขาว่าที่แจ่มฟ้ามันถูกนะลูกนะ ว่า
อืมมันไม่ค่อยมีนะ
กะ
เออ ไปมาแล้วมาแล้วแต่ไฟสุด
อืม
หายแซ่บหมด เหลือแต่คอยอย่างกับผม ทองแท้
ถูกค่ะ
เปิ้ลยัง